One oh six point two five. Point five.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะสำหรับแฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตานั่งรอคอยกันอยู่ ตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะมาถึงที่สตูดิโอของเราแล้วเรียบร้อยถึงแม้ว่าจะฝ่าวิกฤตรถติดมาได้นะคะ วันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับด้วยกับนัทศักดาธรแล้วก็ Papang สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างคะมาที่ขอนแก่นเจอรถติดแบบนี้เลย
ค่ะ
<laughs> โอเคอยู่ครับ
งงเหมือนกันค่ะ
งงเหมือนกันใช่ไหมคะพูดถึง
ไม่ติดอะครับ เพราะว่าหลับกันทั้งคู่เลยครับ
คือไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันติดเลย
ตื่นมาปุ๊บไม่ถึงแล้ว
แล้วตอนนี้ตื่นยังคะ
<laughs> ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้ว อ่ะวันนี้พูดถึงวันนี้ก่อนวันพ่อนะคะทั้งสองคนไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยแบบมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรให้พ่อไว้ไหมก่อนหน้านี้
ครับ
อืม
ยังเลยเนี่ยไม่ได้โทรหาพ่อเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องโทรหาเดี๋ยวหลังจาก
ลุยงานเต็มที่
ใช่
เสร็จงานนะครับ
ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
อือหือก็เดี๋ยวเอาไว้โทรหาอีกทีหนึ่งก็ได้ตอนนี้ลุยงานให้เต็มที่ก่อน
ครับ ใช่
คิดว่าพ่อคงจะให้กำลังใจอยู่ด้วยใช่ไหมอืมก็อยากจะให้แบบว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆเซอร์ไพรส์คุณพ่อบ้างก็ลองถามดูเฉ
ใช่ ใช่ อ๋
ยๆ
อ๋อ
อ
เออเห็น
ไม่ได้มีครับ คือปกติทุกวันนี้ก็คือแบบอาศัยโทรไปอะไรเงี้ยให้พ่อรู้ว่าเอ้ยเรายังนึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะส่วนมากเราใช้
อืม
อืม
เวลากับการทำงานมากใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวถามถึงผลงานเพลงเลยละกันเพราะว่าช่วงนี้เห็นว่าลุยงานหนักจนว่าแบบมีเพลงออกมาตอนนี้ทั้งสองคนคนละซิงเกิลนะคะพูดถึงคิดถึงดังๆก่อนก็แล้วกันเพลงนี้กระแสดีมาก
ครับ อ๋อขอบคุณครับต้อง
เฮ้ยมันดีแบบคือคือพี่นาต้องบอกว่าอย่างนี้มันดีแบบเฮ้ยดีมากอ่ะเออ
ใช่ใช่ตัวนัทเองก็ประหลาด
<laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลย
ใช
ใจเหมือนกั่นว่ามันมันเกินความคาดหมายของเราไปค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับคือ
อืม ค่ะ
มันกลายเป็นว่าคนชอบเยอะมากแล้วไปที่ไหนคนก็ร้องได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เออรู้สึก ดีใจดีใจมากๆจริงๆแล้ว
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่มันมันได้ดั่งใจมากๆคือตอนแรกที่นัทเอ่อนัทแต่งทำนองเพลงนี้ขึ้นมาครับเออเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะให้มีท่อนร้องรับส่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันนึกตอนนั้นคือนึกภาพไปถึงตอนที่เข้าไปร้องจริงอ่ะอยากให้คนที่เข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยร้องกลับมาหาเราอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อื
เออแล้วพอมันมันเป็นเพลงรูปแบบนี้ออกมามีร้อง
ม
featuring กับแก้วแล้ววันไหนแก้วไม่ได้ไปก็คือคนคนดูนั่นแหละ
อ๋อคนคนดูจะร้องแทนแก้ว
ร้องท่อนแก้วเออแล้วมันแบบ โอ้มันมันประทับใจมากจริงๆอะครับอืม
อืม
ชอบ
แล้วแล้วแล้วแบบอย่างการ featuring เนี้ยเราก็สงสัยเหมือนกันเฮ้ยแล้วทำไมต้องแบบเป็นแก้วคือซึ่งต้องบอกว่าแก้วซาซ่าเองทุกคนอาจจะแบบคือเหมือนเหมือนกับว่าอาจจะ
ครับ ไม่ค่อยถึงนะเออใช่ใช่
หายหายไปจากการร้องเพลงไปนานแล้วอ่ะอืม
ใช่ใช่คือเราก็ไม่ คือส่วนหนึ่งคือนะชอบชอบเสียงของแก้วอยู่แล้วครับแล้วเราคือเราไม่ได้อยากเอาคนที่อาจจะแบบ
ค่ะ
featuring บ่อยแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็
อืมอืมอืม
หาคนที่แบบเออ
คือยังสดอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ใช้คำว่าไงดีแต่ว่าคือไม่ได้ไม่ค่อยได้ไป featuring กับใครอะไรเงี้ยคือมันจะได้เป็นความความใหม่แปลกใหม่อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับอืม
เออ อืม ก็เลยได้ลงตัวมาเป็นแก้ว
ใช่แล้วเผอิญแบบว่าทางโปรดิวเซอร์เคยทำเพลงให้ซาซ่าด้วย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อืม
ก็เป็นคนที่แบบเหมือนคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยนะคะคิดถึงดังๆเพลงนี้นอกจากกระแสจะดีแล้วเนี่ยนะคะเห็นแบบว่าแฟนคงแฟนคลับก็ติดตามเพลงนี้กันเยอะมากเราอยากจะรู้ความรู้สึกของนัทศักดาธรว่าการที่แบบมีแฟนคลับ
ใช่ ครับอืม ใช่
เยอะล้นอะไรขนาดนี้มันเป็นยังไงอะคะนัท
อ๋อไม่ถึงกับล้นหรอกครับแต่ว่าก็ต้อง มันรู้สึกดีใจนะครับคือไปไปที่ไหนมันก็มีคนแบบว่าคอยให้กำลังใจเราในการทำงานอะไรเงี้ยครับบางทีก็ตามไปด้วยอะไรเงี้ยเอ่อแต่ว่าเพลงคิดถึงดังๆเนี่ยทำให้นอกจากมีแฟนคลับแล้วมีแฟนเพลง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นเยอะเลยเหมือนกันครับอืมเยอะมากๆก็แบบดีใจครับคือน้องๆหลายคนก็แบบว่าเอาเพลงนี้แบบว่าส่งให้แฟนส่งให้คนรักอะไรเงี้ยน่ารักดี
ค่ะ เออฉันคิดถึงดังๆนะเออคือเหมือนเหมือนแบบว่าความความคิดถึงอะมันมันมากจนแบบมันดังมากในใจอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่ <laughs> เป็นตัวแทน อืมใช่ใช่ครับมันต้องพูดออกไปดังๆอืมเขาจะได้รับรู้ไปเต็ม
ใช่
อืมมันเป็นอารมณ์แบบแนวคิดถึงคิดถึงงั้นถามนะต่อเลยละกันค่ะว่าตอนนี้แบบคิดถึงใครอยู่หรือเปล่า
ๆอ๋อคิดถึงแฟนเพลงแฟนคลับ
อ๋อ
<laughs>
นั่นนั่นนั่น
หวานเชียร์
นี่
เฮ้ย
หวานเชียร์
<laughs> มันจะตอบอะไรได้อีกล่ะ
<laughs>
<laughs> มันมันบังคับใช้แล้วใช่ไหม
เฮ้ยคิดถึงพ่อแล้วกันครับวันพ่อเอ
เออเอ อเห็น
อ
เออ
ไหมมี
เพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้
มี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 ตัวช่วยมีตัวช่วย
ดี
<laughs> เอามาพูดถึงเพลงของ Papang กันบ้างนะคะก่อนหน้านี้กับนิสัยไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เลิกนิสัยไม่ดีแล้วเหรอ
เหมือนเดิม คือว่ามัน
<laughs> อันนี้ล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้เป็นซิงเกิลสองค่ะต่อจากนี้ใส่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็เป็นเพลงอีกอารมณ์หนึ่งอารมณ์นั้นก็จะเป็นวิงเวียงหน่อยอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ามีความเป็นกุ๊กกิ๊กมีความเป็นผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมันคือมันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าตั้งแต่อัลบั้มตั้งแต่ซิงเกิลก่อนหน้านี้คือแบบอารมณ์แบบเวียงเวียงวินวีนหน่อยพอมาเพลงนี้เนี่ยคือมันแตกต่างกันไปเลยนะเป็นเหมือนอีกลุคหนึ่งที่เป็นสาวสาวสาว hip อะไรประมาณนี้
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วต้องขอแยกแยะก่อนว่า
ค่ะ
เพลงนี้ก็คือมีความเป็นป๊อปร็อกเหมือนกันค่ะแต่ว่าแค่ในในในตัวกลิ่นของดนตรีเพลงสองเพลงเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนิดหน่อย
อืม จ้ะ อือฮึ
อย่างเพลงแรกก็จะมีกลิ่นพังด้วยความที่มันเป็นกลิ่นพังในเรื่องของ sound กีตาร์
ค่ะ
sound กลองอะไรอย่างเงี้ยแต่พื้นฐานเพลงนี้มันคือมีความเป็นป๊อปเข้ามาเยอะ
ค่ะ อือฮึ
สูงแต่ว่าในดนตรี sound ดนตรีก็ยังมีความเป็นร็อกเหมือนกันก็ยังไม่ได้ทิ้งความความเป็นป๊อปร็อก
อืม ความร็อกเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แต่ว่าในเนื้อเพลงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นเป็นเป็นเพลงบวกอ่ะ
เออ
เป็นเพลงบวกอย่างอันนั้นจะออกลบๆนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็จะแบบว่าเป็นเพลงบวกแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะแบบน่ารัก
อือฮะอือฮะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแต่งเนื้อที่มันเบาๆไม่ต้องซีเรียสแล้วมันเป็นเพลงฟังง่ายๆอยากอยากชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ชิลๆ อือหือนะ
ไม่ต้องเครียดเยอะ
เห็นว่าแต่งเองด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้แต่งเองมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลย
เพลงแรกอ่ะจริงๆแล้วแต่งตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วตั้งแต่
แต่งตั้งแต่อัลบั้มแรกเลย
หลายเพลงครับ
สามอะไร
อืม
<laughs> หลายเพลงนะ
เพลงคือจริงๆชอบแต่งเฉยๆตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วค่ะนิสัยไม่ดีก็แต่ง
ใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็เพลงนี้ก็แต่งคือส่วนใหญ่คือถ้าจริงศิลปินหลายๆคนไม่เชื่อว่าคงแบบ
อ๋อ อยากจะแต่งเองมันเป็นความรู้สึกที่แบบออกมาได้จริงเลยอย่างเงี้ย
อยากแต่ง ใช่ ใช่ ใช่มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วเพลงก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าชอบแล้วก็เพลงนี้ก็เป็นอีกอารมณ์อีกมูดนึงเลยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีค่ะ
ค่ะ อืม แล้วทำไมถึงต้องเป็นพี่เป้วงมามา featuring ด้วย
โอ้อันนี้ก็คือจริงๆเพลงรู้จักกับ เอ่อวงมาอยู่แล้วพี่เป้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเพลงยังขาดอะไรไปในเพลงเพลงนี้คือเราแต่งมารู้สึกว่ามันไม่ครบอ่ะมันเหมือนมันยังแบบมันขาดอะไรไปแล้วก็รู้สึกว่าเออไหนลองเอาพี่เป้มา
อืม ค่ะ อ่าฮะ เออ
feat ดูซิแต่ว่าอยากให้เป็นแบบแรปหมายความว่าคือเรารู้ว่าพี่เป้เขาชอบฮิปฮอปมาก
อ่าฮะ
แล้วแบบพี่เป็นพี่เลยนะพี่อยากแบบเป็นมุมมอง
อ๋อคือเพลงของเขาเขายังไม่ได้เป็นเขาเลยนะเออเพลงของเราเขาได้เป็นเขาเต็มที่เออเออ
เอออะไรอย่างนั้นเรารู้สึกว่าพี่ปล่อยเลยนะแล้วก็เป็นมุมมองพี่เลยว่าทำไมเออผู้ชายถึงไม่ค่อยชอบพูด
เออ
ในเรื่องของความรักหรือว่าจะชอบใครจะไม่ค่อยพูดทำไมต้องเก๊กอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นมุมมองพี่เป้ไปเลย
อืม อืม
เครดิตเขาเลยเขาแต่ง
คืออารมณ์แบบว่าผู้หญิงเราเนาะก็อยากจะดูเฮ้ยรักก็รักสิคิดถึงก็คิดถึงทำไมแบบเงียบอย่างนี้เออ
เออทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆนะอารมณ์นี้เพลงรู้สึกแบบเหมือนเป็นการเอ่อรักครั้งแบบเหมือนการเริ่มต้นใหม่หมายถึงว่า
อืม
เพิ่งรู้สึกว่าชอบคนนี้เหมือนแบบ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีข่าวหลอกมาชอบคนนงคนนี้ชี้กันใหญ่เลย
ปิ๊งปังมากเลย
โอ้ยเป็นข่าวก็ไม่ได้แล้วล่ะครับมาถึงขั้นนี้แล้ว
คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ
ใช่ไหมก็ลงตัวด้วยพี่เป้สำหรับอ่าท่อนแรปที่
ค่ะ พี่เป้
พระแพงแต่งเอง
อ๋อท่อนแรปพี่เป้แต่งแต่ว่าในเพลงนี้พวกเอ่อดนตรีหรือว่าในเรื่องของเนื้อร้องท่อน
อ๋อ
verse หรือ pre-chorus อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแต่งเอง
อือหือเนื้อเพลงก็เลยออกมาเป็นประมาณทั้งในส่วนของอารมณ์ผู้หญิงด้วยแล้วก็อารมณ์ผู้ชายด้วยนะคะก็ตอบโจทย์ได้เลยว่าทำไมผู้ชายถึงแบบไม่ชอบพูด
แล้วก็ผู้ชายด้วยใช่ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้เห็นว่าแต่งออกมาจากความรู้สึกจริงๆมีความรู้สึกแบบนี้กับใครหรือเปล่าอะไรยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แต่ว่าเราก็ต้อง
เออ
adapt บ้างบางทีเราก็อยากให้แบบเพลงมันฟังง่ายขึ้นไม่อยากจะแบบว่ามีอะไรที่เป็นคำพูดที่เข้าใจยากอะไรเงี้ย
เออเอาแบบง่ายๆ
ง่ายๆอะไรเงี้ย
เออทำไมต้องแบบว่าไม่ค่อยพูดทำไมต้องเงียบๆนะ
จริงๆก็อาจจะมีประสบการณ์บ้างนิดหน่อย
ไม่ต้องทุบโต๊ะ
เออไม่พระแพงเขา
พูดไปทุบโต๊ะไปครับว่าแพงตอนนี้
ใส่อารมณ์มากคือพี่
อิน
มี
พี่ไม่ได้กลัวว่าพระแพงจะเจ็บมือนะพี่กลัวว่าโตพี่จะเป็นอะไรหรือเปล่า
มาก
อาจจะมีนิดหน่อยค่ะแบบว่าอารมณ์แบบมีอินอินอะไรบ้างนิดนึง
เอ อมันก็ต้องมีบ้างแหละ
อืม
มีบ้าง
แหมใช่ไหมมันถึงจะได้แบบว่าได้อารมณ์ออกมาเต็มที่ขนาดนี้นะคะงั้นถามถึงผู้ชายปากแข็งในแบบของณัฐศักดาทรและกันค่ะ
ใช่ ค่ะ
อืม
เออ
ปกติเนี่ยพี่นัทเวลามีคนมาถามแบบเฮ้ยคิดถึงไหมเวลาอ่ะถ้าสมมติกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเราจะกล้าบอกเขาไหมว่าเราคิดถึงนะเออ
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นแฟนกันก็บอกเลย
เป็นห่วงนะ
อ่
ครับ
อ่า
า
เป็นแฟนเพลงได้ป่ะ
เป็นแฟนเพลงก็ก็บอกบ้าง <laughs> บอกบ้างแต่ไม่บ่อยอ่า
อืม ก็มีบ้างใช่ไหมอารมณ์อารมณ์ปากแข็ง
มีบ้างแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ก็บ่อยหน่อยด้วยการร้องเพลงนี้ให้กันฟังอะไรอย่าง
อืม
อ๋อคิดถึง
เงี้ยครับ ใช่เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากับเพลงเพราะในเพลงบอกว่าพูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ดังๆช่วงนี้ก็เริ่มปากแข็งแล้ว เออ
พูดมาให้ดังหน่อยแพงก็เป็นพูดสิ
เออเออ
อ่า
นะ
ค่ะสองเพลงพูดเหมือนกันเลย
อ่า
เออนะ
<laughs> อ่ะมาพูดถึงกระแสของ เอ็ม วี กันบ้างค่ะเห็นว่า
ครับ
เอ็ม วี ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะทั้งสองเพลงอ่ะเอ็ม
ใช่ครับปล่อยมาแล้วครับ
วี เพลงคิดถึงดังๆ
อันนี้อันนี้ยัง
อันนี้ยัง
ก่อนแล้วกัน อ่ะอ๋อยังเอาคิดถึงดังๆก่อนแล้วกันเนาะจ้ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม เอ่อคิดถึงดังก็มีให้ชมกันแล้วนะครับ แล้วก็ใน เอ็ม วี เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าสามเส้นเรื่อง มีอันหนึงเป็นคู่นายกับแก้วอีกอันหนึงคู่เด็กมัธยมอีกอันคู่วัยทำงานครับก็ให้ให้ทุกคนได้เห็นว่าเออเป็นใครคู่รักแบบไหนก็สามารถส่งความคิดถึงกันดัง
ค่ะ อือหือ
ๆ ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ประมาณนี้
ใช่ไปดูกันได้ใน YouTube นะครับ ช่วยเพิ่มวิวให้นี่ก็ดีนะครับ
ใช่
นะ
<laughs> ตอนนี้กำลังไปได้ดีครับ
นะกระแสของพี่นัทศักดาทรก็เลยกลบพระเอก เอ็ม วี เรื่องนี้ไปเลยนะคะ
อ่า
<laughs> ไม่ใช่นะคะ
มีไหนครับ
อ่ะ เอ็ม วี ตอนนี้ก็มีให้ชมแล้วนะคะส่วน เอ็ม วี ของพระแพง
โอ้โหต้องรอสักพักค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าหนีกระแสน้ำท่วมก่อนแต่ว่ากำลังกำลังจะถ่ายอีกไม่นานนี้คงได้ดูกัน
อืม ค่ะ
สำหรับเพลงพูดสิ Just Talk ของมาแพงตอนนี้ก็ขอฟังขอเพลงก่อน
จะออกมาแนวแบบประมาณไหนอะเราอยากจะรู้จังเลยแบบ คือคือเราเห็นมาแพงในแนวแบบวีนวีนเหวี่ยงเหวี่ยงใช่ไหมออกแนวแบบเป็นป๊อปร็อกแล้วเพลงนี้มันมาแบบสบายขึ้นอะ
เออ อืม ก็จริงๆแล้วที่คิดกับพี่ ทีมงานไว้ก็คือว่าจะเป็นแพงเนี่ยเอาแพงมาจับเป็นแบบหลายบุคลิกอะเปรี้ยวหวานซ่าแก่นทอมบอยอะไรอย่างเงี้ยมาแต่งแบบ
ค่ะ อ๋อ อืม เออ
เขาเรียกว่าให้มันดูแตกต่างแล้วแต่ว่าเป็นอารมณ์เกี่ยวกับแบบเออผู้เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์แต่ว่าก็น่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
อืม อืมเดี๋ยวต้องรอดู
เอาแพงไปทำ ทำหลายบุคลิกให้คนเขาตื่นเต้นกันไป
เออใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นแบบ เออเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบ
เจียวจีดมากเซ็กซี่มากเอออะไรแบบนี้วินวินเหวี่ยงเหวี่ยงอะไรกันบ้างนะคะ
ตี เซ็กซี่ เออ
อ่ะเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันในส่วนของ เอ็ม วี ทั้งสองเพลงอ่ะ เอ็ม วี เพลงนี้ได้ติดตามกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
งั้นถามถึงอัลบั้มรายการ
ของนาก็วางแผงแล้วครับเอ่อวันนี้ก็มีมาฝากด้วยนะครับสามร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ จ้ะ
องศานักศักดาธรครับอัลบั้มชุดใหม่ก็เอ่อจริงๆแล้วรวมเพลงของ
ค่ะ
อัลบั้ม The Venus Project ไว้ด้วย คือเพลงไม่มีพรุ่งนี้นาทีเงียบงันตั้งแต่ปีที่แล้วเอามาบรรจุไว้ด้วยครับ
ค่ะ เอาค่ะอืม
แล้วก็มีซิงเกิล ดับไฟด้วยน้ำมันก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วก็คิดถึงดังๆ
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงใหม่อีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทั้งหมดแปด track
แปด track ในอัลบั้ม
ก็ อัลบั้มนี้ค่อนข้างที่จะแบบโตขึ้นเยอะครับ เพราะว่าลงไปทำเบื้องหลังเองเยอะ คือไปไป
อืม
อืม
แต่งทำนองเองก็เกือบทุกเพลงในอัลบั้มเลยครับผม แล้วก็มีออกไอเดียเรื่องเนื้อร้องบ้าง แต่ยังไม่ได้เขียนเองนะครับอืมแล้วก็ลองคอรัสนู่นนั่นอะไรเงี้ยทำทำหลายอย่างครับทำหลายอย่างแล้วก็แบบแม้แต่ขั้นตอนการ
ค่ะ เยอะ เออคือเยอะเออเดี๋ยว
mix อะไรเงี้ยก็จริงเราต้องต้องขอบคุณโปรดิวเซอร์ครับที่ให้โอกาสเราเยอะ
ค่ะ
อืม
คือ
ค่ะ
อย่างขั้นตอนการ
ใช่
mix โปรดิวเซอร์พี่เต๋าพาราดอมมิกซ์นะครับก็จะส่ง
ค่ะค่ะ
ส่งมาให้เราฟังก่อน แล้วเขาก็จะถามว่าเออเนี่ยอยากได้เสียงตรงไหนเพิ่มอยากจะเปลี่ยนดนตรีตรงไหนมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือให้เรามีโอกาสได้คอมเมนต์ทุกขั้นตอน
อืม
อืม
เลยเงี้ย
อืมให้เราได้แบบว่าสื่อความเป็นนักศักดาธรออกมาในทุกเพลงด้วย
อืม ใช่ ให้ให้ให้เพลงที่มันเสร็จแล้วมันเป็นตัวตนเราจริงๆ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นอัลบั้มนี้นะคะถ้าอยากจะดูนักศักดาธรแบบหมดเปลือก
อืม
อืม
แบบเปลื้องเลย
หมดเปลือกจริงๆหมดเลยจริงๆ คือถ้าถ้าซื้อแพ็กเกจใหญ่นี่มันจะมีเป็น
เออ
photo notebook ด้วยนะครับร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่ไหมแบบมีแบบเปลื้องไหมคะไม่มี
<laughs> มีบ้าง <laughs> แต่ไม่หมด
ไม่เปลื้อง อ๋อเปลื้องแต่ไม่หมดนะคะแต่นี่เห็นแฟนคลับก็มีถือมาแล้ว
อ๋อเหรอเออใช่
นะ <laughs> คงจะดูแบบเปลื้องๆกัน <laughs> อ่ะอัลบั้มเต็มของพระแพงบ้างนะคะ
ได้ รอก่อนละกันนะคะตอนนี้ก็จะเป็นซิงเกิลสองก่อนแต่แพนคิดว่าคงจะปล่อยไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยคงอาจจะมีอัลบั้มเพราะว่าแพนคงปล่อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้ติดตามไปทีละซิงเกิลทีละซิงเกิลใช่ไหม
ใช่เพราะอยากจริงๆก็อยากมีอัลบั้มอยู่แล้วแล้วก็อย่างหนึ่งคือแบบ
อืม
เราก็เป็นคนที่ชอบทำในเรื่องของดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเราชอบทางสายนี้อะไรอย่างเงี้ยทำด้วยความชอบ
เออ มาก อืมคือแล้วเราเราจะเห็นพระแพงในอีกหลายลุคใช่ไหมในใน
อะไรอย่างเงี้ย หมายถึง
ในในแต่ใน เอ็ม วี ด้วยแล้ว
แต่ใน เอ็ม วี เนี้ยคงจะเป็นหลายลุคค่ะแต่ว่าคงจะเป็นคอนเซ็ปต์พระแพงเหมือนเดิมเป็นแบบเหมือนเดิมทำผมอะไรเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าใน
อืม อืม
เอ็ม วีมันจะเป็น
นี่ทำแล้วเหรอคะพระแพงพี่ดูมันฟูๆไปไหม
อะไรนะ ไม่ไม่ไม่คือหมายว่าอ่าหมายถึงว่าลุคเดิมค่ะเปรี้ยวๆแต่ว่าหมายถึงว่าแพงต้องมี
เออ ค่ะ
character ในเรื่องเป็นเรื่องราวของผู้หญิงหลายๆบุคลิกซึ่งแพงแสดงเองหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ นะคะเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันนะคะแต่คิดว่าคงไม่ได้ไปถ่ายท่ามกลางน้ำท่วมนะคะอ่า
เป็น ค่ะ อ๋อ คงไม่อ่ะไม่คงไม่
อ่าเดี๋ยวยังไง
น้ำเริ่มลดแล้วครับลดลด
น้ำเริ่มลดละ
แล้ว
อืม
เดี๋ยวกลับไปที่กรุงเทพพอดีเลยไปทำความสะอาดบ้านกัน
ใช่
ใช่ไหม
อ๋อ
จริงๆจริงๆเดี๋ยวมีโปรเจกต์ฟื้นฟูอีกครับของพวกเราชาว
<laughs> จริงๆนะ อืม
เอ เอฟ เนี่ยแหละครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเพลงที่ออกมาในช่วงช่วงที่จริงๆคือมีหลายคนมองว่าเอาทำเพลงออกมาช่วงน้ำท่วมเฮ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะแบบ drop ไปหรือเปล่าช่วงน้ำท่วมแต่จริงๆแล้วว่าเรามองว่าพอเพลงใหม่ออกมาในช่วงน้ำท่วมเนี่ยคนก็แบบเฮ้ยเพลงใหม่เหรอมันก็คลายเครียดไปนะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบเฮ้ยทำให้ลืมน้ำท่วมไปบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นเป็นเป็นข้อดีแบบว่าเพราะมีศิลปินหลายๆคนแบบหลีกเลี่ยงที่จะมาส่งตอนน้ำท่วมแล้วก็เป็นโอกาสทองของเราที่มีศิลปินคนอื่นมาส่งเพลงเราก็ตอนนี้แหละค่ะ
เออ ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อ
เพลงมันก็น้อยเพลงมันก็เลยเปิดวนไปเรื่อยๆค่ะ เออเราก็
เอ อใช่ใช่เขาลืมคิดไปแล้วว่าตรงนี้ก็เลยเออ
นะ เรื่องคิดค่ะจริงๆมันเป็นผลดีจะตายเหมือนเพลงปล่อยตอนน้ำท่วมเนี่ย
เออเป็นโอกาสของเราเลยนะคะก็ทำให้เพลงนี้เนี่ยได้รับกระแสเป็นค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากไปถึงช่องทางในการติดตามแล้วก็สำหรับการโหลดเพลงนี้แบบถูกต้องด้วยละกันเผื่อว่าใครอยากจะมีเก็บไว้
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ค่ะ
ในการโหลดเพลงของพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับแล้วก็เพลงอื่นๆของศิลปินจากค่าย
อ่า
True Fantasia นะครับเข้าไปโหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม เลยครับหรือว่าถ้าใครใช้ระบบ True Move ก็โทร สอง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  ได้เลยแล้วก็เข้าไปเลือกเพลงเลยนะครับแล้วก็ส่วนช่องทางการติดต่อสำหรับนัทนะครับก็เข้าไปคุยกันได้ที่ Facebook ก็ได้ครับ เฟซบุ๊กดอท
อืม
คอม สแลช นัท ดอท ศักดาทร นะครับนัทสะกด
ค่ะ
เอ็น เอ ที นะครับแล้วก็หรือทาง Twitter ก็จะเป็น แอท นัทศักดาทรเลยครับ
อืม
ค่ะ
ของแพรก็ทวิตเตอร์จะเป็น แอทสุภแพงสุภรดา พี เอ พี เอ็น จี underscore สุภรดา เอส ยู พี เอ อาร์ เอ ดี เอ นะคะ
ค่ะ
ส่วนใน Facebook จะเป็นคลับค่ะก็จะไป search ใน Facebook เลยค่ะง่ายๆว่าพระแพงคลับที่เพจแล้วก็กดไลค์แล้วก็สามารถที่จะเป็นแบบว่าเรื่องราวพระแพงหรือว่าไปงานไหนอะไรอัปเดตข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะ
อืมคือจะไปที่ไหนแฟนคลับก็สามารถที่จะติดตามอัปเดต
ครับ
ใช
ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
่
แล้วเห็นว่าต่อจากตรงนี้ก็จะไปต่อกันที่
อ๋อใช่เดี๋ยวคืนนี้มีไปร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับที่
เออ
ค่ะ
อุดรธานีที่ทุ่งศรีเมืองใครอยากไปร่วมก็ไปเจอกันได้
อ๋อ
ใช
ตอนทุ่มหนึ่ง่
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็ไปทุ่งศรีเมืองอีกครับ
ใช
ค่ะ
่
คืนพรุ่งนี้จะไปร้องเพลงครับใช่ที่งานบุป
ก็ไปทุ่งศรีเมืองอีก
อืม
ชาติที่อุดรเหมือนกันครับ
ใช่
ค่ะ
ไปสองวันเลยครับ
อืมชาวอุดร
เขามีงานอะไรเราก็ไปหมดอะ
เออชาวอุดรได้เจอกันเต็มๆเลยสองวันเลย
ใช่
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เห็นว่าวันนี้ก็คงจะไปต่อกันที่นั่นด้วยวันพรุ่งนี้ก็ได้เจออีกนะคะเอาเป็นว่าแฟนคลับที่อุดรหรือว่าแฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
Happy Time ที่อุดรก็รอติดตามกันละกันนะคะ
ครับ
ใช่
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยทั้งสองคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอ่อคอยอัปเดตเพลงกันเรื่อยๆ แล้วก็ส่งให้บ่อยๆด้วยละกันนะคะ
ได้เลย
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นการ